บทที่ หกพันแปดร้อยสิบหก เมื่อเย่เฉินและหลี่ย่าหลินกลับไปยังยุโรปเหนือด้วยกันหลินหว่านเอ๋อกำลังทำฟาร์มกันอย่างดุเดือดกับราชินีเฮเลนา ฤดูในยุโรปเหนือเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้ว และในระหว่างวันมีเวลาเพียงอาหารมื้อเดียวเท่านั้น ทั้งประเทศเข้าสู่ภาวะกึ่งจำศีล และโดยธรรมชาติแล้วราชวงศ์ก็เหมือนกัน ในช่วงฤดูหนาวอันยาวนานของทุกปี ราชวงศ์นอร์ดิกจะเข้าสู่ช่วงพักสงบประจำปี กิจกรรมการต่างประเทศและกิจกรรมสาธารณะในประเทศจะว่างเปล่าโดยทั่วไป มีเรื่องน้อยมากที่ต้องจัดการและโดยพื้นฐานแล้วเธอก็อยู่กับหลินหว่านเอ๋อทุกวัน ฟาร์มที่เย่เฉินมอบหมายให้เธอซื้อได้รับการดูแลเรียบร้อย ทั้งสองจะไปที่ฟาร์มเป็นเวลาครึ่งวันทุกครั้งที่ว่าง หลังจากติดต่อกันหลายวันเฮเลนาเริ่มสงสัยเกี่ยวกับหลินหว่านเอ๋อมากขึ้นเรื่อยๆ เธอพบว่าแม้ว่าหลินหว่านเอ๋อจะดูเด็กมาก แต่เธอก็สงบมากในการทำสิ่งต่างๆ และสามารถเรียนรู้หลายๆ อย่างด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมีครูสอน บางครั้งเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปี สามารถเชี่ยวชาญหลายสิ่งหลายอย่างได้พร้อมๆกัน อย่างเกษตรกรมืออาชีพยังรู้สึกทึ่งกับสิ่งที่เธอทำด้วยทักษะที่ไม่เป็นที่นิยม แม้กระทั่งสิ่งต่างๆ เช่นการให้อาหารวัวและม้า หลินหว่านเอ๋อถือว่าสิ่งนี้เกิดจากพรสวรรค์ มีบางคนที่เกิดมาเพื่อทำบางสิ่งอยู่เสมอ และเธอก็เหมาะที่สุดกับการดูแลสัตว์และดอกไม้ หลังจากที่เย่เฉินและหลี่ย่าหลินมาถึงพระราชวัง พวกเขาก็ได้เรียนรู้จากซูซานแม่บ้านของราชวงศ์ว่าราชินีและหลินหว่านเอ๋อไปที่ฟาร์มเพื่อพักผ่อนด้วยกัน เดิมทีเย่เฉินต้องการให้พวกเธอสนุกสนาน และไม่รีบร้อนที่จะบอกเกี่ยวกับการกลับมาของเขา แต่ซูซานยังคงแจ้งให้เฮเลนาทราบอย่างเงียบๆ ดังนั้นเธอและหลินหว่านเอ๋อแทบรอไม่ไหวที่จะรีบกลับไปที่พระราชวัง หลังจากที่เย่เฉินจากไปสองสามวัน ทั้งคู่ก็คิดถึงเขามากเมื่อรู้ว่าเขากลับมาพวกเธอก็ตั้งตารอที่จะรีบกลับไปพบเขาโดยธรรมชาติ เมื่อเห็นเย่เฉินอีกครั้งหลินหว่านเอ๋อก็ดูสงบขึ้นมาก เธอแค่ยิ้มและเรียกพี่ชายเย่เฉิน แล้วถามเย่เฉินอย่างกังวลว่าการเดินทางไปโมร็อกโกของเย่เฉินดำเนินไปอย่างราบรื่นหรือไม่ มีอุบัติเหตุทางอุตสาหกรรมครั้งใหญ่ในโมร็อกโก เมื่อรู้ว่าต้องเป็นเย่เฉินเธอก็กังวลเป็นพิเศษ เย่เฉินพูดกับทั้งสองคนว่าการเดินทางไปโมร็อกโกครั้งนี้โดยรวมราบรื่นมากและเขาก็ได้รับอะไรมากมาย ผู้คนส่วนใหญ่ในคฤหาสน์ผู้ว่าการกองทัพฝ่ายขวาอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา หากอีกฝ่ายเคลื่อนไหวใดๆในอนาคตเขาจะรับรู้เป็นคนแรก ด้วยเหตุนี้เย่เฉินจึงพูดกับเฮเลนาว่า เฮเลนาโปรดสละเวลาในการอัปเกรดระบบกล้องวงจรปิดภายในพระราชวังและพื้นที่โดยรอบเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร และจัดเตรียมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่รับผิดชอบในการลาดตระเวนและเฝ้าระวังด้วยเครื่องบันทึกแบบพกพา และจะต้องติดตั้งอุปกรณ์ที่สามารถอัปโหลดภาพวิดีโอไปยังคลาวด์ได้แบบเรียลไทม์ จากนั้นจึง synchronize ข้อมูลของอุปกรณ์ตรวจสอบทั้งหมดไปยังเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ แบบเรียลไทม์ เฮเลนาถามอย่างสงสัย คุณเย่คิดอะไรอยู่ เย่เฉินกล่าวว่า ตามอาณาเขตขององค์กรกอบกู้หมิง ยุโรปทั้งหมดยกเว้นรัสเซียอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของคฤหาสน์ผู้ว่าการกองทัพฝ่ายขวา และยุโรปเหนือก็ไม่มีข้อยกเว้น หากองค์กรกอบกู้หมิงส่งผู้คนมายังยุโรปเหนือในอนาคตจะต้องมาจากทำเนียบผู้ว่าการกองทัพฝ่ายขวา เอ ไอ เชี่ยวชาญลักษณะใบหน้าของสมาชิกคฤหาสน์กองทัพฝ่ายขวาจำนวนมาก และสามารถเตือนเราได้ทันทีเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาปรากฏตัว เฮเลนาพยักหน้าและพูดว่า ฉันเข้าใจไม่ต้องกังวลคุณเย่พรุ่งนี้ฉันจะเตรียมการเพื่ออัปเกรดระบบรักษาความปลอดภัย เอาล่ะ เย่เฉินพูด ช่วงนี้คุณทำงานหนักเพื่อช่วยผมดูแลหวานเอ๋อ หลังจากที่ออกไปนานมากสิ่งต่างๆก็เกือบจะเสร็จแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องกลับไปแล้ว เฮเลนาถามเขาอย่างเร่งรีบ คุณเย่คุณเพิ่งกลับมาจากโมร็อกโกคุณจะไม่พักสักหลายวันก่อนเหรอที่จะออกเดินทางอีกครั้ง ไม่ครับ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำในจินหลิง ดังนั้นผมจะไม่ล่าช้าอีกต่อไป ผมวางแผนที่จะออกเดินทางในเช้าวันพรุ่งนี้ บทที่ หกพันแปดร้อยสิบเจ็ด เฮเลนาก็เตรียมใจไว้แล้วแม้ว่าเธอจะผิดหวังเมื่อเย่เฉินพูดสิ่งนี้ แต่เธอก็ยังพูดว่า เมื่อคุณเย่ตัดสินใจแล้วเฮเลนาจะไม่รั้งอีกต่อไปพรุ่งนี้ฉันจะไปส่งคุณและน้องสาวหลินที่สนามบิน ทันใดนั้นหลินหว่านเอ๋อก็ยิ้มและถามว่า พี่สาวเฮเลนาฤดูหนาวในยุโรปเหนือนั้นยาวนานเกินไปและ มันจะน่าเบื่อถ้าคุณอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน ทำไมคุณไม่ไปพักผ่อนที่จีนกับเราล่ะ ราชวงศ์นอร์ดิกของคุณเคยไปพักผ่อนช่วงฤดูหนาวมาก่อน เช่นที่ยุโรปตอนใต้หรือประเทศแถบเส้นศูนย์สูตรมาก่อนแล้วใช่ไหม เฮเลนาไม่คาดคิดว่าหลินหว่านเอ๋อจะเชิญเธอไปที่ประเทศจีนและเธอก็พูดอย่างเชื่องช้า เรา เราไปพักผ่อนที่ยุโรปใต้หรือประเทศเส้นศูนย์สูตร สาเหตุหลักมาจากเรามีอุตสาหกรรมที่นั่นและคุ้นเคยกับรัฐบาลท้องถิ่น ทั้งยังสะดวกและเป็นส่วนตัวมากกว่า แต่สำหรับจีน ราชวงศ์เพิ่งจะเสด็จเยือนราชการแต่ไม่มีการติดต่อเรื่องพักร้อนเลยอาจจะลำบากสักหน่อย หลินหว่านเอ๋อกล่าวว่า จริงๆแล้วไม่มีปัญหาให้เมืองโอซูและจินหลิงสร้างเมืองพี่สาวจากนั้นพี่สาวก็สามารถใช้เป็นข้ออ้างในการไปที่จินหลิงได้ ในเวลานั้นราชวงศ์นอร์ดิกจะออกหน้า เช่าโรงแรมในจินหลิงแล้วพาพี่สาวไปที่จินหลิง หากงานด้านความปลอดภัยทำได้ดีโดยทั่วไปจะไม่มีปัญหา หากคุณต้องการความสะดวกมากขึ้นคุณสามารถเช่าโรงแรมป่านจินฮ่านกงในจินหลิงได้โดยตรงซึ่งเป็นของพี่เย่เฉิน นอกจากนี้คุณยังสามารถทักทายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจินหลิง และบอกว่าคุณไม่ต้องการที่จะเป็นกระแสมากเกินไปและห้ามสื่อรายงานข่าวพี่สาวโดยพื้นฐานแล้ว จะไม่มีปัญหา เมื่อเฮเลนาได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของเธอก็เปล่งประกายเล็กน้อย ความคิดของหลินหว่านเอ๋อมีความเป็นไปได้มากประเทศนอร์ดิกมีขนาดเล็กและราชวงศ์ก็เป็นตราสัญลักษณ์มากกว่า ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับเธอในฐานะราชินีที่จะออกมาแสดงตัวด้วยตนเอง เมืองพี่เมืองน้องกับประเทศใหญ่และเธอสามารถจัดการเรื่องที่พักได้ด้วยตัวเอง ปัญหาด้านความปลอดภัยก็สมเหตุสมผลมาก อย่างเมื่อครั้งที่ราชวงศ์ซาอุดีอาระเบียเดินทางไปที่จีนเพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือ ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเช่าโรงแรมทั้งหลัง พวกเขายังเช่ารถเมอร์เซเดสเบนซ์และไมบัคสุดหรูหลายสิบหรือหลายร้อยคันในเยนชิง แม้ว่าราชวงศ์นอร์ดิกจะไม่ใหญ่โตนัก แต่ก็ยังง่ายมากที่จะแก้ปัญหาเรื่องที่พักและความปลอดภัยด้วยตัวเอง ดังนั้นเธอจึงมองไปที่เย่เฉินและถามเขาว่า คุณเย่ถ้าเฮเลนาไปที่จินหลิงมันจะรบกวนคุณหรือเปล่าคะ เย่เฉินไม่เข้าใจว่าทำไมหลินหว่านเอ๋อถึงมีความคิดที่จะเชิญเฮเลนาไปที่จินหลิงแต่เนื่องจากเธอพูดเช่นนั้นเขาจึงไม่สามารถแสดงความลำบากใจได้อย่างแน่นอน ท้ายที่สุดเฮเลนายังช่วยตัวเองได้มากเมื่อเขาและหลินหว่านเอ๋อมาที่นี่ ดังนั้นเขาจึงยิ้มแล้วพูดว่าไม่มีปัญหาหากคุณต้องการมาที่จินหลิงเราจะต้อนรับคุณด้วยสองมือ เฮเลนารู้สึกตื่นเต้นมากและพูดอย่างรวดเร็ว งั้นฉันจะสื่อสารกับซูซานนายกรัฐมนตรีและนายกเทศมนตรีในภายหลังเพื่อผลักดันเรื่องนี้ต่อไป หลังจากทานอาหารเย็นกับเฮเลนาแล้ว เย่เฉินก็กลับไปที่ห้องเพื่อจัดกระเป๋าเดินทางของเขา หลังจากจัดกระเป๋าไปได้ครึ่งทางแล้ว เขาได้ยินเสียงของหลินหว่านเอ๋อดังมาจากด้านนอกประตู พี่เย่เฉินสะดวกไหมที่จะเล่าบางอย่างให้ฉันฟังตอนนี้ สะดวก เย่เฉินตอบอย่างสบายสบาย หลินหว่านเอ๋อเปิดประตูแล้วเข้ามาจากนั้นปิดประตูอย่างระมัดระวัง เดินไปหาเย่เฉินและถามด้วยเสียงต่ำด้วยสีหน้าคาดหวัง การเดินทางของคุณชายที่โมร็อกโกในครั้งนี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีใช่ไหมคะ ก็ราบรื่น เย่เฉินแนะนำกระบวนการทั่วไปให้กับหลินหว่านเอ๋อ หลังจากได้ยินสิ่งนี้หลินหว่านเอ๋ออดไม่ได้ที่จะยิ้มและพูดว่า คุณชายเป็นกลอุบายที่ดีจริงๆยาปรับรูปร่างหนึ่งเม็ดทำให้อูเฟยเยี่ยนสับสนหลังจากเหตุการณ์นี้ความคิดของเธอจะเปลี่ยนไปอย่างมากอย่างแน่นอน หากมีปัญหาด้วยความคิดของเธอก็จะส่งผลต่อเธอ นับว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา หลังจากพูดอย่างนั้นเธอถามเย่เฉิน ยังไงก็ตามคุณยังคงใช้ชุดผนึกมือนั้นเพื่อสะสมพลังงานชี่ในทุกวันนี้หรือเปล่าคะ เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า ตราบใดที่ผมมีเวลาว่างผมจะไม่หยุด หลินหว่านเอ๋อถามอย่างคาดหวัง คุณชายพยายามฉีดพลังที่เข้าไปในวงแหวนมากขึ้นหรือยัง เย่เฉินกล่าวว่า ยังเลยผมกังวลว่าแหวนจะทนเกินไปและจะดูดพลังงานที่ของผมทั้งหมด ผมวางแผนที่จะลองอีกครั้งหลังจากกลับไปที่จินหลิง หากพลังงานที่หมดลงผมยังสามารถทานยาเพื่อเติมเต็มได้ แต่ที่ผ่านมาผมยังต้องล้างพิษให้กับทหารค่ายมรณะและทหารอาชาเหล่านั้น จึงยังไม่กล้าลอง หลินหว่านเอ๋อพยักหน้าซ้ำๆมองที่เย่เฉินและถามเขา ถ้าคุณชายวางแผนที่จะลองดูหลังจากกลับไปที่จินหลิง ไม่ทราบว่าขอบ่าวนั่งดูจากข้างสนามได้ไหม คือบ่าวอยากรู้อยากเห็นมากว่าแหวนนั้นมีเอฟเฟกต์อะไรอีกบ้าง เย่เฉินยิ้มและพูดว่า แน่นอนผมต้องลองดูถ้าคุณหลินสนใจหลังจากที่เราลงจอดที่จินหลิงตอนดึกของคืนพรุ่งนี้ เราก็ไปที่วิลล่าบ่อน้ำพุร้อนบนภูเขาก่อนมาดูกันว่ามีอะไรพิเศษเกี่ยวกับแหวนวงนี้กัน บทที่ หกพันแปดร้อยสิบแปด ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแม้ว่าเย่เฉินจะใช้ผนึกมือของเขาเพื่อสะสมพลังงานชี่ แต่เขาไม่เคยกล้ายุ่งกับแหวนเลย ตอนนี้โดยพื้นฐานทุกอย่างได้รับการตัดสินแล้ว เย่เฉินก็ไม่มีอะไรต้องกังวลหลังจากกลับไปที่จินหลิง แม้ว่าแหวนจะดูดพลังงานที่ทั้งหมดของเขาจริงๆ แต่เขาก็สามารถเติมยาเป่หยวนได้ทันที เขายังสามารถเล่นก้าวเกกับวงแหวนได้ เพื่อดูว่าใครมีชิปมากกว่ากันและใครสามารถถือไพ่ได้จนถึงไพ่ใบสุดท้าย หลินหว่านเอ๋อยังสนับสนุนแผนของเย่เฉินอย่างมาก เธอรู้สึกอยู่เสมอว่าแม้ว่าเมืองฉางเซิงจะมีแรงจูงใจและแผนการที่เห็นแก่ตัวมากมาย แต่เพื่อช่วยเหลือชาวฮั่นเขาควรจะทำมันด้วยความจริงใจมากกว่าที่จะเสแสร้งเมื่อเขาขอให้พ่อของเธอออกไปพร้อมกับอูเฟยเยี่ยน ซึ่งหมายความว่านอกจากช่วยชีวิตคนในช่วงเวลาวิกฤตแล้ว แหวนยังต้องมีประโยชน์อย่างอื่นด้วย เย่เฉินวางแผนที่จะกลับไปที่จินหลิงพร้อมกับหลินหว่านเอ๋อ แต่หลี่ย่าหลินก็ยังไม่มีแผนที่จะจากไป เขาพูดกับเย่เฉิน คุณเย่ฉันอยากจะอยู่ในยุโรปเหนือสักพักแล้วฝึก เอ ไอ ต่อไปมีไอเดียบางอย่างที่ฉันอยากจะรู้มาโดยตลอด ตอนนี้ฉันสามารถให้ เอ ไอ ลองทำดูถ้าทำได้ได้ผลดีก็จะเป็นผลดีและมีประโยชน์ต่อเราในอนาคต เย่เฉินรู้ดีว่าเมื่อเร็วๆนี้เขาหมกมุ่นอยู่กับ เอ ไอ ดังนั้นจึงพยักหน้าและพูดว่านักสืบหลี่อยู่ได้ถ้าคุณต้องการ แต่ผมไม่รู้ว่าคุณวางแผนที่จะปล่อยให้ เอ ไอ บรรลุผลอย่างไร หลี่ย่าหลินกล่าวว่าแนวคิดอาจไม่เป็นผู้ใหญ่สักหน่อย คือการปล่อยให้ เอ ไอ เรียนรู้การจดจำใบหน้าอย่างลึกซึ้ง เย่เฉินถามอย่างสงสัย สิ่งนี้ยังไม่เป็นผู้ใหญ่อีกหรือ ทุกวันนี้การจดจำใบหน้าดูเหมือนจะแม่นยำมาก แม้ว่าคนที่มันจำจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ยี่สิบ ปอนด์ต่อเดือนแม้เราจะจำไม่ได้ แต่การจดจำใบหน้า เอ ไอ ก็ยังแยกแยะออกมาได้ หลี่ย่าหลินยิ้มและกล่าวว่า นี่คือการจดจำบุคคลเพียงคนเดียว ถือว่าเป็นผู้ใหญ่มากก็จริงแต่สิ่งที่ฉันต้องการทำคือให้ เอ ไอ เรียนรู้วิธีการคำนวณและเปรียบเทียบรูปลักษณ์ของบุคคลโดยอาศัยเทคโนโลยีการจดจำใบหน้านี้ จากนั้นลองตัดสินดูว่าบุคคล เอ และบุคคล บี มีความคล้ายคลึงกันเพียงใด คล้ายคลึงกัน เย่เฉินถามอย่างสงสัย สิ่งนี้มีประโยชน์อะไร หลี่ย่าหลินกล่าวว่า อีกนัยหนึ่งให้ เอ ไอ วิเคราะห์ลักษณะที่ปรากฏของพี่ชาย น้องสาวพ่อและลูกชายแม่และลูกสาวปู่ย่าตายายและแม้แต่ญาติห่างๆมากมายจากนั้นจึงทำการเปรียบเทียบและศึกษาตามความสัมพันธ์ทางสายเลือดต่างๆ เพื่อดูว่ามันสามารถดึงข้อมูลออกมาได้ไหม เช่นถ้าฉันสงสัยว่าคนนี้มีปัญหาฉันจะส่งใบหน้าของคนนั้นให้ เอ ไอ จดจำและให้ เอ ไอ ค้นหาใบหน้าที่เหมือนและคล้ายกับคนนั้นมากที่สุดจากฐานข้อมูลใบหน้าทั่วโลกที่เกี่ยวข้องกับคนนั้น ถึงแม้อาจจะไม่ถูกต้องแต่มันสามารถค้นหาเป้าหมายที่เป็นไปได้มากมายได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่เขาพูดเขากล่าวเสริมว่า ด้วยการที่คฤหาสน์กองทัพฝ่ายขวามีการโอนย้ายไปยังสเปน ขณะนี้เราจดจำสมาชิกของคฤหาสน์กองทัพฝ่ายขวาได้มากขึ้น ครั้งที่แล้วเราขอให้คุณซ่งช่วยระบุตระกูลอู่ในหมู่พวกเขา ด้วยวิธีนี้เรามีความเข้าใจลักษณะใบหน้าของสมาชิกในตระกูลอูหลายร้อยคนแล้วหาก เอ ไอ สามารถค้นหาลักษณะที่เป็นไปได้ของลักษณะทางพันธุกรรมของตระกูลนี้จากสมาชิกในตระกูลอูเหล่านี้ อาจสามารถช่วยเราค้นหาสมาชิกตระกูลอูที่ต้องสงสัยจากทั่วโลกได้ เย่เฉินรู้สึกประหลาดใจและอดไม่ได้ที่จะพูดว่ามันฟังดูเป็นไปได้เลยทีเดียว หลี่ย่าหลินกล่าวว่า การหาเข็มในมหาสมุทรเป็นเรื่องยากโดยธรรมชาติ เราอาจไม่สามารถออกแบบสิ่งที่สามารถดึงเข็มออกจากทะเลโดยเฉพาะได้ แต่เราสามารถออกแบบแม่เหล็กขนาดใหญ่เพื่อรวบรวมผลิตภัณฑ์เหล็กในมหาสมุทรได้ก่อน แล้วการหาเข็มจากที่นั่นยังง่ายกว่าการหามันในทะเลโดยตรงจริงไหม ใช่ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณสารวัตรหลี่ ขีด วันรุ่งขึ้น เครื่องบินเจ็ตธุรกิจที่ราชวงศ์นอร์ดิกเช่าได้บินขึ้นจากเมืองโอซู เมืองหลวงของยุโรปเหนือและบินตรงไปยังจินหลิงประเทศจีน บนเครื่องบินลำใหญ่ยกเว้นลูกเรือสองคนไม่มีเจ้าหน้าที่บริการเลยมีเพียงสองคนในห้องโดยสารทั้งหมด คือเย่เฉินและหลินหว่านเอ๋อ บนเครื่องบินเย่เฉินได้รับข้อความรายงานจากว่านโพจุนผ่านเครือข่ายดาวเทียม ปัจจุบันเรือบรรทุกสินค้าหลายลำที่บรรทุกทหารค่ายมรณะจากเหมืองแร่ร็อกไมนิ่ง รวมถึงทหารองครักษ์และครอบครัวของพวกเขาได้ประสบความสำเร็จในการแล่นออกจากช่องแคบยิบรอลตาร์ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาปลอดจากการคุกคามขององค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิงโดยสิ้นเชิง บทที่ หกพันแปดร้อยสิบเก้า เนื่องจากช่องแคบยิบรอลตาร์ถูกแยกออกจากซีเรียด้วยทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเท่านั้น หลังจากการเดินทางมากกว่า สามพัน กิโลเมตร จึงเป็นไปได้ที่จะถึงฐานทัพของว่านหลงเตี้ยนในซีเรียได้ภายในเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ เย่เฉินต้องการให้ซ่งหรูอี้มาถึงจินหลิงโดยเร็วที่สุดและให้เธอพบกับหยุนหรูเกอก่อน ดังนั้นเขาจึงถามหลินหว่านเอ๋อ มีช่องทางใดบ้างที่คุณหลินสามารถส่งซ่งหรูอี้มายังประเทศจีนได้ สิ่งที่ผมหมายถึงคือไม่ควรเก็บบันทึกการเข้าหรือออก แม้แต่ข้อมูลประจำตัวที่เป็นเท็จ และไม่ควรให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองคนอื่นเห็นเธอ หลินหว่านเอ๋อคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้นให้ว่านโพจุนพาเธอไปที่ซีเรียก่อนความสัมพันธ์ของทหารวังมังกรกับรัฐบาลและกองกำลังปฏิวัติในซีเรียนั้นละเอียดอ่อนมาก และพวกเขาจะไม่นำผู้คนเข้ามาในประเทศผ่านช่องทางอย่างเป็นทางการอย่างแน่นอน ขั้นแรกขอให้พวกเขานำผู้คนเข้ามาในซีเรีย และขอให้เธอสอนทหารวังมังกรและสอนวิธีฝึกวิชาบูให้พวกเขา บ่าวจะถามเหล่าซุนว่าเมื่อเร็วๆนี้ว่าจีนได้บินไปซีเรียเพื่อขอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้นให้ซ่งหรูอี้กลับมาพร้อมกับเที่ยวบินขากลับ และเขาจะสามารถช่วยแก้ปัญหาการเข้าเมืองได้อย่างแน่นอน เพื่อไม่ให้เหลือบันทึกและจะไม่มีใครเห็นเธอ เย่เฉินชมเชย นี่เป็นความคิดที่ดีดังนั้นคุณหลินโปรดกลับไปปรึกษาเรื่องนี้ด้วย หลินหว่านเอ๋อถามเย่เฉิน ไม่รู้ว่าคุณชายแน่ใจหรือไม่ว่าพิษแปลกๆในร่างกายของซ่งหรูอี้และหยุนหรูเกอสามารถรักษาให้หายขาดได้ก่อนที่มันจะกลายเป็นพิษ เย่เฉินส่ายหัวแล้วพูดว่า ผมยังไม่มีเบาะแสใดๆระดับการฝึกฝนของอูเฟยเยี่ยนนั้นสูงกว่าของผมมากพิษที่เธอทิ้งไว้ในร่างกายของผู้ฝึกฝนเหล่านี้เป็นเหมือนค่ายกลที่สะสมพลังงานชี่ไว้มากมาย เวลาและค่ายกลนั้นเป็นไปตามคำสั่งเท่านั้น หากผมไม่สามารถทำลายค่ายกลนั้นได้ ผมก็ไม่สามารถช่วยชีวิตพวกเธอให้พ้นจากอันตรายได้ หลินหว่านเอ๋อพยักหน้าและกล่าวว่า คุณชายคุณต้องระวังหยุนหรูเกอนอกจากนี้ยังมีรูปแบบการทำลายตนเองที่อูเฟยเยี่ยนทิ้งไว้ในวังหนีวานของเธอ ด้วยสไตล์การแสดงที่ร้ายกาจและชั่วร้ายของอูเฟยเยี่ยน หากใครก็ตามทรยศเธอหรือเป็นหนามยอกอกบางทีนางอาจจะกระตุ้นรูปแบบที่นางทิ้งไว้ในวังหนีวาน และฆ่าทุกคนที่อยู่รอบตัว เย่เฉินกล่าวว่ามันเป็นไปไม่ได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจและพูดว่าสิ่งต่างๆในตำราเก้าเสวียนไม่สามารถทำให้ผมได้รับความแข็งแกร่งหรือทักษะที่แข็งแกร่งกว่าอูเฟยเยี่ยนได้ เช่นเดียวกับความรู้ในสารานุกรมสำหรับนักเรียนมัธยมต้น ไม่สามารถรับมือกับวิทยาลัยหรือแม้แต่การสอบระดับสูงกว่าปริญญาตรี ความหวังที่ดีที่สุดในการเอาชนะอูเฟยเยี่ยนคือการค้นหาศักยภาพที่แท้จริงของวงแหวนนั้น หลินหว่านเอ๋อกล่าวด้วยความโล่งใจ คุณชายยังมีโชคชะตาของตัวเองแม้แต่แสงออโรราก็สามารถสอนผนึกแห่งการฝึกฝนแก่คุณได้ ฉันคิดว่าคุณจะสามารถค้นหาตัวตนที่แท้จริงของแหวนได้ เย่เฉินถอนหายใจ ทุกวันนี้ตราบใดที่ผมยังมีเวลาผมยังคงผนึกมือต่อไปและพลังงานที่ในร่างกายของผมก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน หลินหว่านเอ๋ออุทาน สองเท่าเลยเหรอคะ ความแข็งแกร่งและระดับการฝึกฝนของคุณชายในปัจจุบันเพิ่มขึ้นมากด้วยหรือเปล่า เย่เฉินส่ายหัวแล้วพูดว่า มันแปลกที่จะบอกว่าแม้ว่าผมจะสะสมพลังงานที่มาบ้างแล้วและผมก็รู้สึกได้ชัดเจนจริงๆแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับผม ผมไม่รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นมากผมยังพยายามใช้พลังที่อยู่บ้าง แต่พลังงานที่ที่ใช้ไปนั้นเป็นของผมเองทั้งหมด ไม่ได้เกิดจากผนึกมือนี่เท่ากับว่าผมมีหนึ่งล้านในตอนแรกและได้รับอีกล้านด้วยวิธีอื่น แต่หนึ่งล้านนั้นได้แค่ดูแต่ใช้ไม่ได้ถ้าต้องเสียเงินควรใช้จากเงินล้านของผมเอง หลินหว่านเอ๋อถามว่า ถ้าคุณชายใช้หนึ่งล้านของตัวเองทั้งหมดแล้ว หนึ่งล้านที่เหลือจะสามารถนำมาใช้ได้ไหม เย่เฉินกล่าวว่า คงต้องรอภายหลังจนกว่าเราจะไปถึง จึงจะรู้ได้ผมยังไม่กล้าลองแบบจริงๆจังๆมาก่อนเลย หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินกล่าวเสริม พูดก็พูดเถอะผมก็กลัวถูกหลอกเหมือนกันผมกลัวจริงๆว่ามันจะเป็นเฒ่าประหลาดบางคนที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน